ดูลีลาพญาไก่นะครับ เขาควงสาวสองคน สาวสองนางนะ เนี่ย เจ้า ปีใหม่ตัวตัวนี้เจ้าปีใหม่ชื่อเขา เจ้าปีใหม่ ยังไม่ไข่ คงกำลัง ทำแต้มกันอยู่ คงทำแต้มกันอยู่ อันนี้เจ้า เจ้าเงินสร้อยทอง กินข้างบนกินเลยลูกกินเลย กินเลย กินเลย ตรงมัน กำลัง กล่อมสาวมันอยู่ ปีเลย โอ้เมาลีลาไม่ได้กินเลย ปีเลยปีเลย เมาลีลาจันเจิง ได้ทีใส่เลยตาบตาบเลยสองดอกสามดอกเข้าไป เบิ้ลเลย ช่วงนี้เปิ้ลกำลังต้องการประชากร เมาลีลาไปได้กินนี่ สร้อยเงินสร้อยทองมันนอแต่ลีลา ลีลาอยู่ข้างบนได้กิน ลีลาลีลาพญาหงส์นี่ไม่ได้กิน สาวเมินเลยนะเขาว่าได้เรื่องมีกระท่าว่า แก้ผ้าบอกแก้ รุ่นมันแก้ผ้าตั้งนานนมไปแก้สักเตี้ย ได้กินสาวว่า เมาก็แก้ผ้าในตรง เมาลีลามันได้กิน เมาก็แก้ผ้าไม่ได้กิน รูดกระซิบก็ได้แล้วก็ยากเย็นอย่าง สมัยนี้เขาไม่แก้แล้วผ้าเขารูดกระซิบโจทย์แล้วตาบตาบตาบเลยอร่อยไปแล้ว บอกให้